FDG สวัสดีครับผมโย่ก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับ SCUM วันนี้กลับมาอีกครั้งครับผมก็มีคนถามทักทายเข้ามา เบื้องหลังนะ หลังไมค์ กันเยอะพอสมควรนะครับผมว่า พี่ วิธีการเข้าหลังจากที่ผมปล่อยคลิปเป็น รีวิวนะครับผมทั้งรีวิวฉบับ แรกกับรีวิวฉบับ 0.7 ไปสำหรับ SCUM นะครับผมก็อยู่กับเซิร์ฟ The VIP Lounge Scum Server เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเป็นเซิร์ฟ PVE 100% นะครับผมไม่มีการ raid บ้านเนาะ ปล้นชิงฆ่าวิ่งราวระเบิดแบบวางระเบิดแบบมั่วๆไม่มีนะครับผมรวมถึงก็เกียนเมอร์ด้วยไม่มีนะครับผมเพราะว่าถ้ามีเกียนเมอร์นะครับแอดมินก็จะทำการสมนาคุณให้นะครับผมก็อยู่กันแบบครอบครัวนะครับผมเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นสังคม เกม SCUM ที่ดีนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็เปิดมายาวนานถึง 4-5 ซีซั่นแล้วครับผมก็จะทำการไว้เร็วๆนี้ก็ เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวไว้ก่อนอาจจะออกหลังหรือว่าอาจจะออกพร้อมกันก็ได้กับการไว้เซิร์ฟเพราะว่า จะ เขาเรียกว่าอะไรปรับปรุงนะครับผม ทัศนียภาพ <laughs> โอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็มีคนถามเข้ามาว่าพี่ๆแล้วก็เข้าเซิร์ฟยังไงนะครับผมแล้วก็ พี่แล้วก็ลงทะเบียน whitelist เนี่ยทำไมต้องลงนะครับผมแล้วก็สร้างตัวละครนะครับผมสร้างตัวละครนี่ ปัญหาโลกแตกนะครับผมซึ่งสร้างตัวละครที่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่า เป็นทางสายกลางนะครับผมสายกลางคือยังไงคือเอากลางๆไว้ก่อนนะครับผมไม่หนักไปทาง เขาเรียกว่าอะไรไม่หนักไปทาง engineer นะครับผมได้ engineer เยอะก็ ความสามารถในการ แข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลดลงอะไรอย่างเงี้ยผมจะเน้นทางสายกลางก็ นานาจิตังนะเพราะว่ามันสร้างได้หลากหลาย รูปแบบการสร้างนะครับผมคนที่สร้างเก่งๆเขาจะอาจจะไป ปั่น strength เอาทีหลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็เน้นสายกลางไปเลยอาจจะไม่ Engineer Advanced อะไรเงี้ยเพื่อเป็นการเสียเวลาก็ลำดับแรกครับผมแล้วจะเข้าเซิร์ฟได้ยังไงนะครับผมอยากเล่นเซิร์ฟ VIP แล้ว SCUM Server เหลือเกินนะครับผมอยากจะเล่นแบบ PVE นะครับผมไม่อยากจะไป ปล้นชิงวิ่งฆ่ากันนะครับตามท้องถนนก็ อันดับแรกนะครับผมก็เข้า Discord ก่อนนะครับผม Discord ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วใครเป็นเล่นเกมก็น่าจะมี Discord อยู่แล้วนะครับ ก็ลิงก์ Discord ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าใครสะดวกพิมพ์ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น เป็นข้อความไว้นะครับผมก็พิมพ์ตามนี้เข้าไปเลย หลังจากนั้นเราจะโผล่มาที่หน้า Discord ของ VIP แล้ว SCUM Server ตรงนี้นะฮะตรงนี้มันจะยังไม่ปรากฏห้องIP Password นะครับผมเราต้องไปทำการลงทะเบียน whitelist ก่อนนะครับสำคัญมากนะครับผมการลงทะเบียน whitelist เนี่ยเดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับผมไหนๆก็บอกแล้วบอกแบบตำละเอียดตำนานเลยแล้วกันนะ ทำไมถึงต้องลง whitelist ก็เพื่อ การช่วยเหลือที่ทันท่วงทีของแอดมินนะครับเพราะว่าแอดมินก็ทีมแอดมินก็จะหมุนเวียนกันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาคอยดูแลนะครับผมทุกท่าน นะครับเพราะฉะนั้นการลงทะเบียน whitelist ก็จะเป็นการ การันตีว่าทุกๆคนนะครับผมเท่าเทียมกันแล้วก็ลงมาแล้ว แอดมินก็เลือกที่จะไปช่วยเหลือ ตามที่ มีผู้เล่นเขาร้องขอเข้ามาครับผมการลงทะเบียน whitelist ก็เอาID ของ Steam นั่นเองนะครับผมง่ายแก่การที่จะมีเกรียนเมอร์เข้ามาก็เอา แบนได้ง่ายนะครับผมก็ เป็นการป้องปรามคนไม่ดีนะป้องปรามเกรียนเมอร์ เพื่อ ดูแลเกมเมอร์ที่ดีนะครับผมเป็นสังคมที่ดีก็ อันนี้คร่าวๆนะคร่าวๆในการลงทะเบียน whitelist นะครับผมเข้ามาถึงปุ๊บมันจะยังไม่โผล่หน้าเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับผมก็เข้ามาลงทะเบียนตรงนี้นะ ลงทะเบียน whitelist ก็จะมีบอทคอยต้อนรับนะครับผมซึ่งแอดมินลำก็ได้บอกวิธีการลง ทะเบียนอย่างละเอียดนะครับผมละเอียดมากๆเลยนะครับไว้แล้วก็ พิมพ์ ขีดกลาง IND นะครับแล้วก็กด Enter นะครับในที่นี้ผมจะไม่ได้ลงให้ดูนะครับผมก็น่าจะลงเป็นอยู่แล้วเนาะทำตามลำดับ 1 2 3 4 นะครับผมไม่น่ายากนะครับไม่น่ายากเกินไปนะครับ ง่ายกว่าการซื้อเกม SCUM เยอะแยะเลยนะฮะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็พิมพ์อย่างนี้นะ กด ขีดกลางนะครับผมแล้วก็พิมพ์คำสั่ง int นะครับแล้วก็กดปุ่ม enter ในคีย์บอร์ดของเรานั่นเองนะครับผมคงจะไม่มีใครลงผ่าน เขาเรียกว่าอะไรนะ mobile หรอกมั้งแท็บเล็ตมือถือ <laughs> น่าจะลงผ่าน PC เพราะ SCUM เล่นผ่าน PC เนาะ ก็ลงพิมพ์คำสั่งอย่างนี้นะง่ายๆแล้วกด enter นะครับผม ข้อ2ก็คือคำถามแรกนะครับเขาจะบอกว่าให้พิมพ์ตัวละครนะครับสำคัญมากเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะสำคัญก็คือเราต้องสร้างชื่อตัวละครนะให้ตรงกับที่เราลงทะเบียนไว้ อย่างเช่นเราสร้างชื่อตัวละครว่าอย่างผม FDG อย่างนี้นะ ผมลงทะเบียน FDG นะครับผมก็ต้องสร้างชื่อตัวละครว่า FDG นะฮะไม่ใช่ไปสร้าง กอไก่ขอไข่นะหรือมีขีดกลางหรือมีจุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะทำให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แอดมินจะทำการ teleport หรือว่าทำการช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะลำบากเอาเรื่องเลยนะครับ มันน่าจะสะดวกต่อการที่แบบว่า พี่แอดมินครับผมติดอยู่ใต้สะพานครับ ช่วยดึงผมออกทีครับอย่างเงี้ยถ้ามีขีดกลางมีอะไรอย่างเงี้ยแอดมินก็จะกด ดึงมาค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณอาจจะ เสียชีวิตก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะหลังจากนั้นครับ หลังจากที่ผมบอกว่า สร้างชื่อตัวละครให้ตรงกันนะครับผมในขั้นตอนของการลงทะเบียน whitelist กับ ใน SCUM นะครับผมก็หลังจากนั้นก็จะปรากฏห้อง IP password นะครับผม IP password ห้องนี้ นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปสร้างตัวละคร IP password เอาไปใส่ตรงไหนก็ใส่ตรงที่ ในเกม SCUM เดี๋ยวผมเข้าเกม SCUM นิดนึงนะ โอเคอันนี้ไม่มีปัญหานะก็น่าจะจบไปแล้วนะก็เข้า Discord มานะครับผมเข้า Discord มาก็เข้ามาตรงคำว่าลงทะเบียน whitelist นะครับผมก็มีขั้นตอนการลงทะเบียนไว้แอดมินลำก็ได้ลงไว้อย่างละเอียดนะครับผมต้องบอกว่าละเอียดสุดๆนะละเอียดมากๆเลยนะครับผมก็ พิมพ์คำสั่งขีดกลางนะครับ int แล้วก็กด enter นะครับผมก็จะมีระบบบอทอัตโนมัติขึ้นมา เพื่อให้เราดำเนินการต่อตามขั้นตอน 2 3 4 นะครับผม แล้วก็เลข วิธีการดูเลข ID ของ Steam เนี่ยเขาก็บอกไว้อย่างละเอียดเช่นกันนะครับผมละเอียดมากๆนะครับแอดมินลุงจือนะครับผมนายธนาคารใหญ่ของเราก็ได้บอกไว้อย่างละเอียดนะครับผมก็เข้าไปที่ มันจริงๆมันก็ไม่ยากนะก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะเข้าไปที่ Steam ของเรานั่นเองนะ ก็ไปตรง รายละเอียดบัญชีนะครับก็คัดลอกมานะครับคัดลอกมา จริงๆก็หลายเกมนะหลายเกมที่จะเข้าเซิร์ฟเนี่ยก็ต้องลงทะเบียน whitelist เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ใจ <laughs> ของเราในอะไรต่างๆนั่นเองนะฮะโอเคอันนี้การลงทะเบียน whitelist ก็จบไปละการเอา ID Steam ก็จบไปแล้วมันมีรายละเอียดในนี้อยู่แล้วล่ะถ้าเราเข้ามาอ่านค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆอ่านไม่ใช่กระเฮี้ยนในการที่จะเข้าเซิร์ฟนะครับแล้วก็อันดับต่อมาคือ อ่านกฎนะครับผมอ่านกฎนะครับอ่านกฎให้ดีนะครับผมอ่านกฎก็จริงๆมันก็ถ้าปฏิบัติตามกฎเนี่ยมันก็ไม่ยากมันก็เหมือนเข้า ประเทศนั้นนะเข้ารัฐนั้นๆก็มี กฎหมายนะครับผมเพื่อควบคุมคนที่ไม่ดีให้อยู่ในวงจำกัดหรือว่าปกป้องคนดีนั่นเองนะครับก็ อย่างเช่น กฎก็ห้ามใช้ โปรเปิดโปรอะไรต่างๆนี่มันก็น่าจะเป็น มาตรฐานอยู่แล้วไหมว่าเฮ้ยเปิดโปรมันเป็นเรื่องที่ ผิดจรรยาบรรณคนเล่นเกมนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สร้าง ห้ามสร้างบ้าน นะสร้างบ้านให้ห่างจากจุด high loot นะครับผมจุด high loot อย่างน้อย50 500 เมตรไม่ใช่50 500 เมตรขึ้นไปอย่างเช่นบ้าน NCP นะครับขนาดใหญ่ที่เป็นหมู่บ้านบังเกอร์ปั๊มน้ำมันปราสาทค่ายทหารสนามบินอะไรพวกเนี้ยนะครับเพื่อป้องกันว่าเฮ้ยคุณสร้างบ้านอยู่ใกล้กับจุด high loot มากเกินไปนะ แล้วคุณก็วิ่งฟาร์มวิ่งฟาร์มวิ่งฟาร์มคุณก็ได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ หรือว่าห้ามวางระเบิดกับระเบิดนะครับทุกชนิดรวมไปถึง C4 นะครับ แล้วก็ห้ามตั้งชื่อเว้นวรรคอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกการลงทะเบียน whitelist นะสร้างชื่อตัวละครลงทะเบียนยังไง ก็ให้ไปสร้างชื่อตัวละครตอนเข้าเกมอย่างนั้นนะครับ ห้ามนำข้อสำคัญข้อ 17 ห้ามนำ IP แล้วก็ password ให้คนอื่นทุกกรณีนะครับได้โปรดนะครับ ให้เขาเข้ามา มี activity ด้วยตัวเองนะให้มีกิจกรรมด้วยตัวเองคือเข้ามาลงทะเบียนทำตามขั้นตอนนะครับผมก็จะมีสังคมที่น่าอยู่คอยต้อนรับอยู่นะครับผม พูดจาให้เกียรติกันด้วยนะ ก็ข้อนี้สำคัญนะครับผมข้อพูดจาให้เกียรติกันด้วย นะครับผมบางทีเข้ามาเจอแบบ สั่งแอดมินอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ แอดมินก็เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือนะครับผมเพราะแอดมินก็ทีมแอดมินก็ มีหน้าที่ ไปเช่าเซิร์ฟมาให้คุณเล่นนั่นแหละนะครับผมเอาตรงๆ พูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือ รวมเงินกันไปเช่าเซิร์ฟนะมาให้พวกท่านได้เล่นกัน ได้เกิดความสนุกสนานได้เกิดสังคม community ที่ดีนะครับผมเอาแอบบ่นบ่นบ่นเยอะแล้วนะ ไปถึงไหนแล้วเนี่ยคือ ลงทะเบียน whitelist นะครับผมแล้วก็จะปรากฏห้อง IP password ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไปอ่านกฎนะอ่านกฎให้เข้าใจนะ มีแค่ 17 ข้อ จริง ๆ มันก็เป็นกฎพื้นฐานอยู่แล้วนะ มันไม่ได้มีกฎอะไรมากมายเลยนะครับผมเป็นกฎพื้นฐานอยู่แล้วนะ ก็หลังจากนั้นก็ไปสร้างตัวละครปะเดี๋ยวผมเข้าเกมSCUM แป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมตัดไปหน้า เข้าเกม SCUM เลยนะ สร้างตัวละครนะครับผมอย่างเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่า FDG ใช่ไหมฮะผมจะไปสร้างใน single player แล้วกันนะ โอเค ก็หลังจากที่ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มี เรายังไม่ได้เล่นเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยเข้ามาให้เรากดที่ multiplayer นะครับ multiplayer ปุ๊บ ให้เรากรอก หมายเลข IP ไปนะครับผม IP ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะถาม password เราก็กรอก password ลงไปนะครับผม แล้วก็จะเข้าสู่หน้าการสร้างตัวละครในที่นี้เดี๋ยวผม ข้ามไปตรงการ สร้างตัวละครเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปตอนนี้ก็ 12 นาทีแล้วเนาะ โอเค ไม่งงเนาะ <coughs> เข้ามาตรง multiplayer นะครับผมถ้าเรา เข้าตามปกตินะ เข้ามาตรง multi แล้วก็กรอก ไป Copy มาก็ได้ นะครับผม Copy ก็ข้อหัวข้อท้ายให้ดีแล้วกันนะครับ ก็ กรอกหมายเลข IP ลงไปนะครับผมแล้วก็ ถาม password ก็กรอก password ลงไป ก็จะเด้งเข้าสู่หน้า สร้างตัวละครเดี๋ยวผม ไปยกตัวอย่างการสร้างตัวละครให้ดีให้ด้วยแล้วกันนะฮะ คลิกนะครับผมคลิก create นะครับ มาถึงหน้าการสร้างตัวละครนะครับผมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เราลงทะเบียนอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นการลงทะเบียนชื่อ FDG นะครับผม FDG เราก็ต้องมาสร้างตัวละครตรงนี้ name นะครับผมให้เป็น FDG ไม่ต้องมีขีดกลางจุด ทับ แดดดอกจันอะไรพวกนี้อย่านะครับผม มัน ผมไม่แน่ใจว่าจะสร้างได้หรือเปล่านะแต่ขีดกลางกับจุดอะไรพวกเนี้ย พยายามนะครับพยายามหลีกเลี่ยงพยายามสร้างชื่อให้แบบไม่มีขีดกลางอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ยังได้นะอย่างนี้ก็ยังได้ <laughs> ขออย่ามีขีดกลางนะครับ ในที่นี้เราจะสร้างชื่อ FDG นะครับ มาถึงคำถามยอดฮิตพี่แล้วผมจะสร้างไปแบบไหนดีล่ะ ฮะ ผมบอกเลยว่าก็เดินทางสายกลางนะฮะตรงนี้ สายกลางก็คือเนี่ยกลางหมดเลย เอาเพศ บางคนชอบเล่นผู้หญิงบางคนชอบเล่นผู้ชายในที่นี้ผมยกตัวอย่างผู้ชายแล้วกัน นะครับโห เฮดในที่นี้ก็ เนี่ยก็ ดูทรงมันอะไรมันเปลี่ยนไปนะครับนอกจากหัวรูปร่างจะเปลี่ยนแล้วก็สีผิวก็ยังจะเปลี่ยนด้วยนะดำมาเมื่อมมาเชียว นะครับ ผมก็เลือกเอาอันที่2ก็แล้วกันแทททูจะมีไหมรอยสักนะครับจะเป็นคนเถื่อนไหม นะครับ ก็เลือก สมมุติผมเลือกอย่างนี้ไอ้นี่ดูจะโหดไปนิดนึงเลือกลายได้ฮะ มีให้เลือกทั้ง4ลายนะครับผม นี่ดูจะโหดไปนี่ก็ดูจะ โหดไปเอากลางๆแล้วกันที่2นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือก จะโชว์หรือจะเซ็นเซอร์นะครับผมไอกระปูนะครับแล้วไซส์ของไอกระปูจะเอาเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ไซส์เนี่ยจะเอายาว <laughs> ยาวเท่าไหร่ จะเอา ก็ประมาณนี้ ถามว่ามันมีส่วนต่อ ข้อมูลอื่นๆไหมมันก็มีส่วนเล็กน้อยนะสำหรับผมอ่ะเพราะผมเดินทางสายกลางที่ผมบอก นะครับเดินทางสายกลาง ก็ เอาเป็นเซ็นเซอร์ไปแล้วกันนะครับผม หรือใครชอบแบบ random เลยก็ได้นะครับ random คือมันจะ สุ่มมาให้อัตโนมัติเลยนะครับกด next ไปเราได้ มาอยู่ 3.0 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ไปสังเกตดูนะ มันก็จะ หมดไปค่ามันก็จะหมดไปมันจะใช้ ตรงนี้ ก็จะเป็น skill การใช้ผมตั้งชื่อให้มันว่าเป็น skill การใช้อาวุธนะครับผม ก็เป็นปืนไรเฟิล melee weapon ก็เป็นพวก อาวุธ ฟันอะไรพวกเนี้ยเป็นมีด เป็นหอกไม่รู้จะรวมด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ผมเปิดเป็นภาษาอังกฤษมาเอาเท่าที่คร่าวๆแล้วกันนะ handgun ก็น่าจะเป็น ปืนสั้นนะ ครับผมไม่น่าจะเป็นปืนลูกซองเนาะ <laughs> handgun นะครับผมอย่างเช่น ตั้ง สายกลางใช่ไหมไรเฟิลผมก็จะเอาเป็นแบบ medium นะครับผม medium หมดแล้วมั้ง นะครับ medium ไป นะครับเอา melee เนี่ยผมก็จะเอา medium เช่นกัน นะครับผมเพราะว่าต้นเกมมาใช้ ไอ้พวกจริงๆ rifle handgun เนี่ยมันไป เอาทีหลังได้นะครับผม ผมก็จะเอา basic สักหน่อยเพราะว่าต้นเกมมาเรายังไม่มีปืนไม่มี handgun ไม่มีอะไรทั้งนั้นเรามีแต่อาวุธที่เหลาได้ตามทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ลูกหินเอาไปเหลาแล้วก็ทำเป็นหอกเอามาทำเอามาฟาดเอามาแทง ผีนะครับผมเพราะฉะนั้นต้นเกมเนี่ยนอกนั้นมันไปปั่นเอาได้นะครับผม นะเราได้ปืนมาแล้วก็ ไปปั่นเอาทีหลังได้นะครับผม running เนี่ยผม เอาเป็น medium ครับ endurance ผมก็เอา medium เหมือนกันนะครับผม swimming มันไม่ได้นะครับ อ่ะหลังจากนั้นเอาคร่าวๆนะคร่าวๆนะ ไม่เอาเพราะฉะนั้นคือแล้วแต่ใครจะเลือกอ่ะบางคนเป็นภาษาไทยมันก็จะดูได้หน่อย skill int skill นะครับผม sniping survivor เนี่ยผมเอาแบบ medium นะครับผม engineering ผมก็เอาแบบ medium ไปนะครับ แล้วก็ medical ก็เอาแบบ medium เหมือนกัน ไม่ได้ละ ผมลืมดูหมดว่ะโทษที อันนี้เอาแบบ medium survivor เอาแบบ น้อยหน่อย medical นะครับก็เอาแบบเท่าๆกันเท่าเทียมกัน basic เหมือนกันแล้วกัน ประมาณนี้ basic แล้วก็เอา engineer engineer ไปมันก็ไปปั่นได้ survivor อ่ะประมาณนี้ ก็เป็น dex skill ก็ เครื่องบินจะเอาไหมมอเตอร์ไซค์จะเอาไหมผมเอา diving ก็คือ องค์รวมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถสี่ล้อนั่นแหละ องค์รวมนะครับผมก็จะเอาแบบ medium ไปเลย แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราตั้งแบบเป็น basic ไปสำหรับ driving เนี่ยคนบางคนก็คือได้รถมามันก็จะแบบขับไปดับไปขับไปดับไปนะครับ ผมเพราะฉะนั้นต้นเกมมาผมขี้เกียจขับรถเพื่อไป up เอาผมก็เอา medium ไปเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ก็มีแล้วเอา basic นะครับผมก็ เครื่องบินก็เอา basic นะครับก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็เอาเป็น อะไรดีล่ะ มอเตอร์ไซค์แล้วกัน น่าจะเจอง่ายกว่าประมาณนี้ ก็น่าจะหมดละการสร้างตัวละคร ผมสร้างประมาณนี้เลย โอ้วิ่ง ธนูนะ archery ผมเอาไรเฟิลเนี่ย มันยังเหลืออีกนิดนึงนะ melee เอาไรเฟิลแล้วกันเผื่อเจอปืนยาวก็ประมาณนี้เลย นะครับไม่มีสร้างอะไรที่มัน หรูหราเพราะว่าผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าในการสร้าง skill selection เนี่ยหรือว่าสร้างตัวละครเนี่ย มันนานาจิตตังมากเลยบางคนก็บอกว่าพี่ ผมต้องการที่จะแข็งแกร่งเยอะๆผมต้องการที่จะเป็น engineer หรือผมต้องการที่จะเป็นนู่นนี่นั่น blah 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 มันแล้วแต่คนสร้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเดินทางสายกลางผมก็จะเดินประมาณนี้เลย ไม่มีอะไร หวือหวานะครับผมก็เครื่องบินนิดหน่อยนะครับ engineer ผมก็ เอามาแบบ medium นะแล้วก็เอา melee เอาที่จำเป็นต้องใช้ตอนต้นเกมอ่ะเพราะที่เหลือมันสามารถที่จะไป up skill ได้ทีหลังนะครับ อย่าง Survivor เนี่ยถ้าเราแบบ craft ของ craft อะไรเยอะๆมันก็ขึ้นเองนะครับผมก็ พิษ สร้างตัวละครก็กดโอเค เท่านี้เอง เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมก็รอระบบมันโดดร่มไป โอเคก็ในการสร้างตัวละคร นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ก็สร้างผิดสร้างถูกยังไงพูดผิดพูดถูกประการใดก็ กราบขออภัยไว้ด้วยณที่นี้นะครับผมอ่ะระบบใหม่ตั้งแต่ 0.7 นะครับผมเข้าเกมมามันก็จะให้เรา โดดร่มนะครับผมโดดร่มไม่ใช่เกม จะไป ยิงกันแต่อย่างใดนะครับผมก็โดดร่มนะครับ โดดร่มก็เดี๋ยวผมถึงพื้นแล้ว ก็พอแล้วกันนะ <laughs> นะ ก็ หมุนเมาส์นะครับหมุนเมาส์ในการ หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังนะครับผมกด F open นะครับ กด W ก็เหมือนจะ move ไปข้างหน้านะครับกด F เพื่อ open ก็ประมาณนี้เลยนี่เป็นซิงเกิลนะเป็นซิงเกิล มันจะ ไม่เหมือนเกมโดดร่มอย่างอื่นแบบ Battle Royale นะที่แบบ สามารถที่จะ ย้ายไปทางซ้ายได้โดยกด A ย้ายทางขวาได้กด D อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้มันจะกระด้างอยู่ที่เดียวเลย นะ ก็ย้าย position ได้แค่เมาส์นะครับ หันได้แค่ซ้ายขวาในเมาส์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่ ดีมากเลยเพราะว่าเป็นเซิร์ฟPVE นะครับผมหลังๆนี่ผม เริ่มจะมีคนเข้ามาค่อนข้าง หนาแน่นนะครับผมหนาแน่นพอสมควรเลยนะบางทีก็ อาจจะทำให้ lag อาจจะทำให้ เกมกระตุกไปบ้างนะครับ lag ก็คือกระตุกนั่นแหละเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ ก็ยังไงก็ต้อง ขออภัยผ่านคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ เล่นอยู่แล้วนะครับผมเล่นอยู่แล้วนะครับผมก็มาถึงทำไงล่ะ ก็เนี่ย search log เลยแล้วกัน เนี่ยครับผมอย่างที่ว่าต้นเกมนะครับ
Secure communication with human asset established.
ก็จะมีระบบมาบอก
Greetings, human asset.
เนี่ยครับ
Welcome to Scum Island tutorial protocol provided by the Tech One Corporation.
ครับได้แค่ ไอหินนี่ เอาไอหินนี่ไปตัด
My designation is Dual Energetic Entity Neural Appliance or DINA.
ต้นเกมเราจะมีแค่หอก นั่นแหละติดตัวนะ
I am an artificial intelligence created by the Tech One Corporation tasked with overseeing the Scum Show protocols, including the preparation of human assets.
ได้ละ ก็เอาไป ไอ้นี่ก็ปาทิ้ง
If you wish to activate the tutorial, please do so on your journal interface.
เนี่ยครับ ต้น เกมมีแค่นี้นะ มาถึงปุ๊บเนี่ย
Secure channel closed.
ทำได้แค่เอาไปสร้างหอกแล้วก็เดินหาของ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่านกฎด้วยสำคัญมากนะครับผมอ่านกฎด้วย วัยรุ่นชุดส้ม ครับจะคราฟอะไรก็ต้องคราฟหอกนะครับผม ก่อนจะไปหาบ้านก่อนจะไปหาทำเลที่จะทำการสร้างบ้านก็ แค่นี้เลย นี่แหละที่ผมทำไมถึงอัพต้นเกมคืออัพไอ้นั่นมาก่อน อัพไอ้พวก melee weapon มาก่อนนะครับผมเพราะว่าจะเอามาชึก อีชึกชึกแบบนี้ <laughs> โอเคก็ พอหอมปากหอมคอนะครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟPVE 100% นะครับผมไม่มีการ raid บ้านปล้นชิงฆ่าวิ่งราววางระเบิดแบบมั่วๆรวมถึงไม่มีเกรียนเมอร์ด้วยนะครับผมเพราะว่าเรา ก่อนเข้าแล้วก็ลงทะเบียน whitelist กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่างที่บอกก็แหละว่าการลงทะเบียน whitelist ก็เพื่อป้องกันเกรียนเมอร์นะครับผมก็จะได้จัดการกับเกรียนเมอร์ได้ง่ายๆฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เซิร์ฟ The VIP Lounge SCUM Server เป็นเซิร์ฟ PVE 100% นะครับผมใครอยากจะเข้าเซิร์ฟนะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมก็ ขั้นตอนก็คือเข้าไปที่ ทบทวนอีกทีนะ ขั้นตอนก็คือเข้าไปที่ Discord นะครับผมก็ไปอ่านกฎนะครับผมใครจะอ่านกฎก่อนนะครับผมก็ได้หรือว่าจะไปลงทะเบียนนะครับผมลงทะเบียน whitelist นะครับก็มีแอดมินลำได้ลงวิธีการลงทะเบียน whitelist ไว้อย่าง ละเอียดนะครับผมละเอียดนะครับผม4ขั้นตอนคำถามง่ายๆนะครับผมคำถามง่ายๆก็จะมีบอทมาต้อนรับเรานะครับผมก็ พิมพ์คำสั่งขีดกลาง ind นะ ind ind กด enter แค่นั้นเอง แล้วก็ตอบคำถามบอทคำถามแรกก็คือว่าชื่อตัวละครอะไรนะครับผมชื่อตัวละครอะไรผมเน้นย้ำเสมอว่าชื่อตัวละครที่เราลงทะเบียน whitelist อะไรอย่างเช่น FDG นะครับ เราก็ไปสร้างตัวละครชื่อ FDG ไม่ต้องมีขีดขีดข้าง <laughs> ไม่ต้องมีขีดข้าง ไม่ต้องมีจุด ไม่ต้องมี underscore ไม่ต้องมีเครื่องหมายตกใจ ไม่ต้องมีหัวใจนะครับ ไม่ต้องมีวงเล็บนะครับ เพราะอันนั้นมันยากแก่การที่จะแอดมินจะเข้าถึงนะครับผมเกิดกรณีอย่างเช่น เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างเช่นแอดครับแอดครับ ผมติดอยู่ใต้สะพานครับแอดครับแอดครับ รถมัน bug ครับ ช่วยดึงผมหน่อยอย่างนี้นะครับ การช่วยเหลือถ้ามันมีจุดมีรูปหัวใจมีอะไรต่างๆนะครับผมมันจะทำให้เข้าถึงลำบากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ง่ายแก่การที่จะแอดมินจะเข้าถึง หรือว่าดึงคุณออกมาจากจุดนั้นนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นก็ คำถามที่3นะครับการ กรอกเลข Steam UDI หรือว่า Steam ID ที่ผมชอบเรียกนี่แหละก็ทำยังไงก็เข้าไปตามนี้แอดมินลุงจือก็ได้บอกวิธีดูเลข Steam ID ของตัวเองในเวอร์ชั่นทั้งภาษาไทยและภาษา อังกฤษนะครับผมอังกฤษ <laughs> อังกฤษนะครับก็ไป Copy มานะครับผมใครจะ Copy ก็ควรจะ Copy เก็บไว้นะ จริงๆนะควรจะ Copy เก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นใน Notepad หรือว่าใน Word ในมือถือในอะไรก็แล้วแต่บลาบลาเนี่ย ควรจะ Copy เก็บไว้เพราะผมเชื่อว่านะเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่เฉพาะ VIP แล้ว SCUM Server นะ เกมอื่นๆที่เขามีเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นเนี่ยผมเชื่อว่าเหลือเกินว่ามันก็ต้องมีการลงทะเบียน whitelist และลงทะเบียนSteam ID นะครับผมไม่แน่ใจนะอย่าง FiveM เนี่ย ก็ต้องลงหรือเปล่าผมก็จำผมไม่เคยเข้า FiveM นะโทษทีขออภัยด้วย นะครับผมหลังจากนั้นก็ ลงทะเบียน whitelist สำเร็จก็มันจะปรากฏห้อง IP ตรงนี้นะ IP password ก็เข้าไปที่ เกม SCUM นะครับผมกดแบบ Multiplayer แล้วกรอกเลข IP นะครับผมกรอก IP ลงไป IP server ลงไป แล้วระบบ มันก็จะถามถึง password เราก็กรอก password ลงไป และที่สำคัญนะครับผมสำคัญมาก ๆ เลย อย่าเอา ID หรือ password นะครับไปบอกคนอื่นต่อ เฮ้ยพี่ผมใจดีแจกต่ออย่างเงี้ยเพราะบางทีแอดมินไปเจอคนที่ไม่ได้ลงทะเบียน whitelist มาเนี่ยนะแล้วไปเป็นเกรียนเมอร์ในเกมเนี่ย เราก็จะลำบากนะครับผม เกิดการสูญเสียมานักต่อนักแล้วนะแอดมินก็ไล่แบนกันไปนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ทางที่ดีที่สุดก็คือเข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับผม ก็ประมาณนั้นประมาณนี้ประมาณโน้นนะครับผม <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ PVE 100% สำหรับ Lounge VIP SCUM Server นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ